ละครวิทยุอิงพุทธประวัติ เพื่อเผยแผ่ และอนุรักษ์บวรพุทธศาสนา ให้คงอยู่คู่ประเทศไทย และพุทธศาสนิกชนสืบไป เรื่อง พระพุทธเจ้า มหาบุรุษแห่งชมพูทวีป บทละครวิทยุโดยวรการ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ได้ทรงบำเพ็ญบารมีสำเร็จครบถ้วน ในสมัยที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ครั้นสิ้นพระชนมายุ ก็จุติไปบังเกิดเป็นสันนุสิตเทวราช สถิตอยู่ในเทวโลกเป็นเวลา 4,000 ปีทิพย์ บรรดาเทพยดาทั้งหลายอันมี ท้าวมหาพรหม และท้าวจตุมหาราชเป็นต้น ต่างพากันมากราบทูลอาราธนา ให้สันนุสิตเทวราช จุติสู่มนุษยโลก เพื่อจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญู นำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้บรรลุพระอมตะมหานิพพานต่อไป
ดูก่อนท่านท้าวมหาพรหม ข้าพเจ้ามีเรื่องสงสัย
มีอันใดข้องใจหรือองค์อมรินทร์ ข้าพเจ้าจะได้ไขกระจ่างแจ้งสิ้นความเคลือบแคลงเสียเดี๋ยวนี้
ที่ข้าพเจ้าสงสัยก็คือ พวกเราจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านสันดุสิตเทพบุตร ที่ประทับนิ่งอยู่ตรงหน้านี้ จะได้เป็นพระสัพพัญญูโพธิสัตว์ หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปนะสิ
อ๋อ เรื่องนี้ไม่ยากหรอกท่าน แล้วก็ดูจากปัญจบุพนิมิตทั้งห้านั่นก็คือ ทิพยบุปผาที่ประดับวรกายนั้นเหี่ยวแห้งหนึ่ง ทิพยพระตราภูษาที่ทรงนั้น มีสีอันเศร้าหมองหนึ่ง พระเสโท ไหลออกจากพระกัจฉประเทศหรือรักแร้หนึ่ง พระสรีระกายกอบด้วยอาการชราปรากฏหนึ่ง มีพระทัยเป็นทุกข์เหนื่อยหน่ายจากเทวโลก มิได้ยินดีที่จะสถิตในทิพยอาสน์นั้นหนึ่ง รวมเป็น5ประการ
ดังท่านสันตุสิตเทวราชนี้ งั้นพวกเราก็ขอเชิญท่านเสด็จไปโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการนำเขาเหล่านั้นได้แจ้งทางอันควรปฏิบัติ เพื่อดับทุกข์ด้วยเถิดเจ้าข้า
โปรดเถิดเจ้าข้า
ดูก่อนท่านเทพทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะลงไปปฏิสนธิในครรภ์แห่งพระนางสิริมหามายาราชเทวี พระอัครมเหสีพระเจ้าสุทโธทนะ มหาราชกรุงกบิลพัส เพื่อเป็นพระสัพพัญญูโปรดสัตว์โลกทั้งปวง ท่านทั้งหลาย จงกลับไปนิวาสถานแห่งตนเถิด
สาธุ
ว่ายังไงล่ะคุณท้าวโสภา วิชายา อารตี เรื่องความฝันที่เราเล่าให้ฟังนี้มันยากเกินที่จะแก้ฝันหรือไง คุณท้าวโสภาเป็นผู้ใหญ่ ลองทำนายให้ฟังหน่อยสิ
เออ <laughs> เออ ไอเรื่องที่ทรงพระสุบินน่าจะเกินกำลังหม่อมฉันจนไม่สามารถอาจเอื้อมกราบทูลทำนายเพคะ
อุ๊ย องค์เหนือหัวเสด็จเพคะ
อุ๊ย ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
ทุกคนตามสบาย
ขอบพระทัยเพคะ
ขอพระทัยเพคะ
กำลังสนทนาเรื่องอันใดกันเหรือมายา พี่ได้ยินแว่วๆว่าใครไม่กล้าอาจเอื้อมทำอะไรอ่ะ
เมื่อย่ำรุ่งนี้ หม่อมฉันฝันแปลกเพคะเสด็จพี่
ฝันดีหรือฝันร้ายล่ะสิริมหามายา ไหนลองเล่ามาให้พี่ฟังหน่อยสิ
หม่อมฉันก็ยังไม่กล้าตัดสินว่าเป็นฝันดีหรือร้ายเพคะ แต่ฝันว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ มายกพระแท่นบรรทมของหม่อมฉัน ไปวางบนแผ่นหินใหญ่ใต้ต้นรัง
เมื่อกี้พระเทวีตรัสเล่าว่าต้นสาละนี่เพคะ
นี่ มันก็ต้นเดียวกันน่ะนะไม่วิชยาหล่อนเนี่ยไม่รู้ภาษาแล้วยังจะขัดรับสั่งระวังเถอะหัวจะขาดไม่รู้ตัว
<laughs> พระอาญาไม่พ้นเกล้าเพคะ หม่อมฉัน
ไม่เป็นไร เมื่อไม่รู้ถือว่าไม่ผิดก็แล้วกันนะ เอาละให้พระเทวีของเราเล่าความฝันต่อไปดีกว่า
เพคะเสด็จพี่ แล้วก็มีเทพธิดาสี่นาง พาหม่อมฉันลงอาบน้ำในสระอโนดาต ห่มผ้าทิพย์ให้ แล้วลูบไล้ด้วยเครื่องหอม ต่อจากนั้นก็มีช้างเชือกหนึ่งใช้งวงชูดอกบัวบุณฑริกสีขาวกำลังบานส่งกลิ่นหอม เข้ามาทำประทักษิณสามรอบ ก่อนจะหายเข้ามาในท้องของหม่อมฉันที่สะดุ้งตื่นทันทีเพคะเสด็จพี่
ฟังแล้วตื่นเต้นจนขนลุกซู่เลยเพคะ ไม่รู้ว่าจะร้ายหรือดี
มันต้องดีสิยะแม่อารตี พระมเหสีเนี่ยทรงพระสุบินอย่างเงี้ยมันจะร้ายได้ยังไง
ไม่ต้องคาดเดาต่อไปแล้วล่ะคุณท้าวโสภา
เพคะ
และก็เหล่านายกำนันทั้งหลายด้วย เพื่อความแน่ใจนะ เราจะให้บรรดาพราหมณ์ปุโรหิต แล้วก็อมาตย์ราชครูให้มีความรู้ มาทำนายฝันของพระเทวีของเราน่าจะดีกว่า เชื่อว่า คงไม่ใช่สิ่งที่ยากจนเกินไป
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ ที่พระมเหสีทรงพระสุบินนิมิตในคราวนี้ พวกข้าพระพุทธเจ้าปรึกษากันแล้ว ขอถวายคำทำนายว่า เป็นสุภนิมิตอันดี พระราชเทวีจะทรงพระครรภ์และทารกในพระครรภ์จะเป็นพระโอรสพระเจ้าค่ะ
โอ้ ทำนายได้ดีจริงๆนะเนี่ยท่านมหาราชครู สมเป็นผู้รู้ที่น่านับถือ อ๋อแล้วท่านอมาตย์ล่ะ จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายคำทำนายเพิ่มว่า พระโอรสทรงเป็นผู้มีบุญญาธิการ หรือไม่ก็เป็นเทพบุตรจุติมาบังเกิดพระเจ้าค่ะ
โอ้ <laughs> โอ้ดี ดีจริงๆขอให้ทุกสิ่ง เป็นดังคำทำนายของพวกท่านทั้งหลายเถิด
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
นี่ แม่พิชยาแม่อารตี หล่อนสองคนเนี่ยเดินเหินให้มาเบาๆหน่อยได้ไหม อะไร เป็นสาวเป็นนางเยื้องย่างเสียงดังเยี่ยงม้าดีดกะโหลกไปได้ ไม่เห็นกันหรือยังไง พระเทวีสิริมหามายาน่ะกำลังประทับนั่งพักผ่อนอยู่
ขอโทษเจ้าค่ะคุณท้าวโสภา แต่แปลกจังนะ พระเทวีของเราทรงครรภ์ตั้งนานแล้ว แต่พระครรภ์ไม่ยักกระโนนใหญ่เหมือนผู้หญิงทั่วไป จริงไหมอารตี
นั่นน่ะสิวิชยา ฉันว่าคงเพราะพระเทวีทรงมีบุญญา หรือไม่ก็แสดงว่าพระโอรสหรือพระธิดาที่จะมาประสูติเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการน่ะสิ
แหม <laughs> ทำเป็นรู้ดีฉันนะยะ อุ๊ยนั่นเห็นไหมส่งเสียงเอะอะคือพระเทวีทรงหันมาทางนี้แล้ว
สามคนนั้นน่ะ คุณท้าวโสภา
เพคะ
วิชายา อารตี เข้ามานี่สิ
เพคะ
เพคะ
ถวายบังคมเพคะพระเทวี
ทำเป็นตีหน้าซื่อ แต่ที่แท้กำลังนินทาใคร ว่าไงจ๊ะ ถามแค่นี้
เออ
ทำเป็นมองหน้าสบตากันอยู่ได้
คือ
คุณท้าวโสภานั่นแหละ เป็นผู้ใหญ่กว่าสองคนนี้ ตอบมาซะดีๆ
พระอาญามิพ้นเกล้าเพคะ พวกหม่อมฉันไม่ได้นินทาเพียงแต่พูดกันว่าพระโอรสหรือพระธิดาน่าจะเป็นผู้ทรงบุญญามาประสูติเพคะ
เป็นพระโอรสจ้ะ
พระเทวีทรงทราบได้อย่างไรหรือเพคะ
ฉันรู้สิวิชายา เพราะว่าเมื่อฉันก้มหน้าลงมองท้องของตนเองคราวใด ก็จะมองผ่านเข้าไป เห็นลูกชายองค์น้อยกำลังนั่งสมาธิบำเพ็ญฌานอยู่ตลอดเวลา และถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเอ่ยวาจาพูดคุยกันได้ เราสองแม่ลูกก็สื่อกันด้วยภาษาจิตเป็นที่เข้าใจกันดี มีอันใดหรืออารตี ทำท่าสะดุ้งมองอะไร
หม่อมฉันเห็นองค์เหนือหัวสุทโธทนะกำลังเสด็จมาทางนี้เพคะ
โอ้ยงั้นพวกเราก็เตรียมตัวรับเสด็จกันได้แล้วล่ะเร็ว
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
ทุกคนตามสบาย
ขอพระทัยเพคะ
ขอบพระทัยเพคะ
เป็นยังไงบ้างน้องหญิง หลายพิลามาเนี่ย พี่มีราชกิจมากมาย จนไม่ได้มาคอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด แล้วก็อดกังวลไม่ได้ว่าเจ้าอาจจะน้อยใจได้
อย่าทรงกังวลพระทัยเลยเพคะ เสด็จพี่ ตั้งแต่มีครรภ์ลูกของเราคนนี้ หม่อมฉันมีแต่ความปิติยินดี มิได้น้อยใจ เสียใจ และมิได้บังเกิดราคะจริต จนคิดปรารถนาให้เสด็จพี่หรือบุรุษใดเข้ามาใกล้ชิดเลยเพคะ หม่อมฉันต่างหากที่ควรจะเกรงว่ามิได้ปฏิบัติหน้าที่อันสมควรของภริยาที่พึงปรนนิบัติต่อพระสวามี
ไม่ต้องห่วงใยในเรื่องนี้นะ เพราะประชาบดีน้องสาวของเจ้า ก็คอยปฏิบัติพี่ ทำหน้าที่อัครมเหสีรอง ไม่ได้บกพร่องแต่ประการใดเลย
หม่อมฉันดีใจที่ได้ยินเช่นนี้เพคะ ประชาบดีโคตมีและหม่อมฉันเป็นพี่น้องที่รักใคร่กัน โดยไม่ได้มีจิตคิดริษยา แม้ว่าจะร่วมพระสวามีเดียวกัน ก็ไม่ได้หึงหวง ชิงดีชิงเด่นกันเหมือนหญิงทั่วไปเพคะ
<laughs> ก็นับว่าเป็นบุญของพี่และก็ลูกของเราจริงๆที่จะเกิดมาในไม่ช้าเนี่ย แต่ว่า มีใครพอจะรู้บ้างว่าหญิงทั่วๆไป จะใช้เวลาตั้งครรภ์นานสักเท่าไหร่ ถึงจะให้กำเนิดลูกของนางนะ คุณท้าวโสภาล่ะ
เพคะ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วผ่านประสบการณ์มามากมายพอจะรู้กับเขาบ้างไหม
<laughs> ถึงหม่อมฉันจะไม่เคยมีสามีและลูก แต่ก็พอจะทราบเพคะ ว่ามารดาทั่วไป น่าจะตั้งครรภ์ประมาณ9 เดือนจึงจะคลอดบุตรเพคะ
แต่เอ หม่อมฉันจำได้ว่าพระเทวีทรงครรภ์เป็นเวลา10 เดือนแล้วนะเพคะ
จริงอย่างที่อารตีกราบทูลเพคะ หม่อมฉันก็จำได้
นี่แล้วจะพูดได้ทรงไม่สบายพระทัยทำไมฮะไม่วิชยาไม่อารตี
10 เดือนแล้วหรือนี่ อีกไม่กี่เวลา ลูกแม่ก็คงออกมาดูโลกแล้วนะสิ
พระเทวี พระเทวีเพคะ
อะไรกันประชาบดี นอกจากจะรีบเข้ามาหน้าตาตื่น แล้วยังพูดกับพี่เหมือนเป็นคนอื่นด้วยอย่างนี้
ขอประทานอภัยเพคะเจ้าพี่ น้องลืมตัวไป
ว่าแต่มีเรื่องอะไรล่ะ ถึงได้รีบร้อนเข้ามาหาพี่
พอดีน้องได้ยินว่าพี่หญิงมายาทรงครรภ์ได้10 เดือนแล้วใช่ไหมเพคะ
ถูกต้องแล้วล่ะประชาบดี จะครบทศมาสในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 นี้ การตั้งครรภ์เป็นเวลานานทำให้พี่รู้ตัวดีว่าถ้าคลอดเมื่อไหร่ พี่อาจไม่มีชีวิตยืนยาวจนดูลูกเติบใหญ่ได้ พี่คงต้องฝากให้น้องเป็นธุระช่วยดูแลให้ทั้งลูกและพระสวามีของเรา
ไม่เอาเพคะ เจ้าพี่อย่าตรัสเช่นนี้ และที่น้องรีบร้อนมาหา ก็เพื่อจะเตือนเจ้าพี่ว่า อันธรรมเนียมของกรุงเทวทหะเรา เมื่อหญิงใดจะคลอดบุตรก็มักจะกลับไปที่เรือนของบิดามารดา
พี่ก็กำลังปรารถนาเช่นนั้นอยู่พอดี แต่คงต้องกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตจากเสด็จพี่สุทโธทนะ เพราะจะรีบร้อนเดินทางไปโดยพลการหรือทำตามอำเภอใจมิได้
งั้นเราไปเฝ้าเสด็จพี่ด้วยกันเลยดีไหมเพคะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทรงมีพระราชานุญาตไหม
ไปสิ ประชาบดี
เพคะ เจ้าพี่มายา
พี่ไม่อยากอนุญาตให้น้องเดินทางกลับเมืองเทวทหะเลยนะมายา ถ้าเคราะห์หามยามร้าย เกิดเคราะห์ระหว่างเดินทางแล้วจะทำยังไง
ระยะทางจากกรุงกบิลพัสดุ์ของเราและกรุงเทวทหะของเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ มีสวนลุมพินีวันคั่นกลาง เป็นธรรมชาติอันงามสร่างร่มรื่นเป็นที่ชื่นใจ แม้ต้องคลอดลูกที่นั่น หม่อมฉันก็ไม่หวั่นไหวเลยเพคะเสด็จพี่
และหม่อมฉันก็ขอรับรองว่าจะถวายการดูแลอารักขาพี่หญิงสิริมหามายาของหม่อมฉันเป็นอย่างดีด้วยเพคะ
มีประชาบดีไปด้วยพี่ก็ค่อยวางใจ ยอมให้พระเจ้าพี่น้องเดินทางไปได้
ขอพระทัยเพคะ
ขอพระทัยเพคะ
หม่อมฉันจะไปเตรียมตัวเดินทางเดี๋ยวนี้เพคะ
มหาดเล็ก
พระเจ้าค่ะ
เจ้าจงไปตามท่านอำมาตย์อุทายีมาหาข้าเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญพระเจ้าข้า
ท่านอำมาตย์คงจะสงสัยว่าข้าให้มหาดเล็กเรียกตัวท่านมาด้วยเรื่องอันใด
ไม่ว่าเรื่องใด ข้าพระพุทธเจ้าก็ยินดีและเต็มใจปฏิบัติตามรับสั่งพระเจ้าค่ะ
ข้ารู้ว่าท่านเป็นผู้ที่ข้าไว้ใจได้อยู่แล้วล่ะ เนื่องด้วยพระนางสิริมหามายาพระราชเทวีแห่งข้าจะกลับไปเฝ้าพระเจ้าอัญชนะและพระนางยโสธราซึ่งเป็นพระราชบิดาและพระราชมารดาณกรุงเทวทหะเพื่อประสูติพระราชโอรสตามพระราชประเพณีข้าจึงขอสั่งให้ท่านอุทายีผู้เป็นอมาตย์รับธุระในการจัดการเกณฑ์ผู้คนให้แผ้วถางทางจากกรุงกบิลพัสถึงกรุงเทวทหะให้เตียนราบปราศจากขวากหนามและสัตว์ร้าย และจัดสีวิกาวอทองให้ทาสที่แข็งแรงแบกหาม พามเหสีของข้าทั้งสอง เดินทางไปพร้อมเหล่านางกำนัลและหมอหลวง พร้อมทั้งผู้ติดตามเป็นขบวนใหญ่ ท่านจงรีบมาดำเนินการให้แล้วเสร็จเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าจะรีบไปเตรียมการในทันทีพระเจ้าค่ะ
รุกขชาติสองข้างทางนี้ช่างสวยงามจริงๆนะประชาบดี
เพคะเจ้าพี่มายา เส้นทางกลางป่าของเมืองเรายังอุดมไปด้วยพรรณไม้ใหญ่ ทำให้มีร่มเงาและอากาศที่ร่มรื่นเย็นสบาย โดยเฉพาะวนอุทยานที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านั่นเพคะ
พี่เห็นแล้วล่ะ ขนาดขบวนของเรายังไม่ถึงก็ยังได้สัมผัสซึ่งความชื่นใจและได้กลิ่นหอมอ่อนๆของบุปผชาติดอกไม้ลอยตามลมมา
นั่นคือสวนลุมพินีวัน อันมีต้นสาละจำนวนมากออกดอกบานสะพรั่ง เสมือนถวายการต้อนรับพระราชเทวีเพคะ
จริงอย่างที่คุณท้าวโสภาว่า นอกจากต้นสาละจะออกดอกบานสะพรั่งแล้ว ยังมีเสียงขับขานของเหล่ามายุราหรือยูงทอง และเสียงร้องของโกกีลาหรือนกดูว่าวดังเจื้อยแจ้วแว่วมาด้วยเพคะเจ้าพี่
น่าสนใจจริงๆ พี่ชักอยากจะพักที่นี่และเที่ยวชมในสวนลุมพินีแห่งนี้เสียแล้วล่ะ
ท่านอำมาตย์อุทายี พระพี่นางของเราใคร่จะเสด็จชมป่า
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ทุกคนหยุดพักได้
ขอรับท่านอำมาตย์
ขบวนเสด็จพากันหยุดตามสั่งของท่านอำมาตย์ พระข้าทาสที่หามสีวิกาก็ค่อยๆวางวอทองลงช้าๆ ทูลเชิญพระเทวีทั้งสองเสด็จออกมาได้แล้วเพคะ
เชิญเสด็จเพคะพี่หญิงมายา น้องกับนางกำนัลจะประคองทั้งสองข้างของเจ้าพี่เองเพคะ
ขอบใจนะประชาบดี อารตี วิชายา จงพาเราไปที่ต้นสาละใหญ่นั่น เพราะกิ่งใบดอกอันดกหนา น่าจะช่วยกรองความร้อนของดวงตะวันในยามบ่ายได้ดี จริงไหม
จริงเพคะ
จริงเพคะ ดูนั่นสิพวกเรา พอพระเทวีเสด็จเข้ามาเท่านั้นน่ะ ต้นสาระก็พลันค่อยๆโน้มกิ่งที่มีดอกบานตระการตา เหมือนจะลงมาถวาย
เราก็เข้าใจเหมือนที่คุณท้าวโสภาว่า แล้วเจ้าพี่มายาก็ทรงปล่อยหัตถ์จากพวกเราไปจับกิ่งสาละไว้ ระวังนะเพคะเจ้าพี่
ไม่ต้องห่วงหรอกประชาบดี พี่เหนี่ยวกิ่งสาระอยู่ ก็รู้สึกสบายดี เอ๊ะ
พระเทวีขมวดพระขนงทำไม มีอันใดหรือเพคะ
เรารู้สึกเหมือนมีลมปั่นป่วนอยู่ในท้องของเราน่ะวิชายา แต่ก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร
อาจจะเป็นลมกรรมชวาทก็ได้เพคะ
ลมอะไรนะคุณท้าวโสภา
ลมกรรมชวาทหรือลมเบ่งเพคะพระมเหสีรอง นั่นหมายถึงว่าพระเทวีกำลังจะมีประสูติการในเวลานี้
งั้นพวกเราเข้ามาล้อมเจ้าพี่ไว้ คุณท้าวโสภา วิชยาอารตี กันเหล่าอำมาตย์ข้าทาสที่เป็นชายออกไป
เพคะ
เพคะ
ลูกแม่ วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนวิสาขะ แม่กำลังจะให้กำเนิดลูก ซึ่งเปี่ยมไปด้วยบุญบารมี อันหาที่เปรียบมิได้แล้วสินะ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं। गच्छामि।